เสิร์ชแนวใหม่เป็นเด็กดีนะว่อเขาน่ารักจังน่าเอ็นดูชะมัดเลยเนาะรู้เรื่องมากนักเรียบร้อยเริ่มกันได้แล้วสาวๆโอเคไปเดี๋ยวนี้อย่าส่งเสียงอะไรนะระหว่างที่นาล่าเล่นอยู่และอย่าทำข้าวของอะไรว่าง ฉันจัดการได้ฉันขอโทษเราทำเพิงหมดแล้วไม่มีคนสุดเพราะพวกเราแท้ พวกเรายังจัดคอนเสิร์ตอยู่นะ ยกโทษให้เราเหรอเล้วเธอลาน่าเธอยกโทษให้เราไหมแน่นอนสิที่พังไปก็แค่ออแกนแต่พวกเธอทุกคนสำคัญกว่านั้นมากเพื่อนแท้ของฉัน